ททท.สตูล ชวนคู่รักล่องทะเลอันดามัน สัมผัสมนต์เสน่ห์ปราสาทหินพันยอด เที่ยวอุทยานธรณีโลกเดือนแห่งความรัก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูล จัดแคมเปญพิเศษต้อนรับเดือนแห่งความรัก ชวนคู่รักครอบครัวและกลุ่มเพื่อน ร่วมสัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องทะเลอันดามันสตูล ในโปรแกรม One Day Trip ปราสาทหินพันยอด ณ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา เส้นทางท่องเที่ยวเริ่มต้นด้วยการลงเรือจากจุดบริการหลายแห่ง อาทิ บ้านบ่อเจ็ดลูก แหลมเต๊ะปัน หรือบริเวณใกล้ที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา ใช้เวลาเพียง ยี่สิบห้า นาทีสู่ไฮไลท์สำคัญ ปราสาทหินพันยอด หินดึกดำบรรพ์กลางทะเลที่ธรรมชาติสรรสร้าง ให้มีรูปทรงคล้ายปราสาทหินโบราณ นักท่องเที่ยวสามารถพายเรือแคนูนชมความงามรอบอ่าวได้ จากนั้นเดินทางต่อเพียง ยี่สิบ นาทีสู่อ่าวโตบะ หรืออ่าวฟอสซิล แหล่งค้นพบฟอสซิลอายุกว่า ห้าร้อย ล้านปี ไฮไลท์สำคัญของอุทยานธรณีโลกสตูล พบฟอสซิลนอติลอยด์และฟอสซิลนอติลุส พร้อมจุดถ่ายภาพวิวทิวทัศน์สุดประทับใจ พิเศษสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์ บริการอาหารกลางวันในรูปแบบข้าวกล่องรักโลก เมนูพิเศษทะเลดำผัดปลาหมึกนอติลอยด์
จุดขายของอ่าวโต๊ะบะนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเขาใหญ่ที่ละงูปากบาลาตรงนี้นะครับ ก็จะมีซากดึกดำบรรพ์นะครับ สามารถที่จะมาชมซากดึกดำบรรพ์นะครับซากโบราณนะครับ ย้อนอดีตไปหลายล้านปีนะครับ
ค่ะแล้วปราสาทหินพันยอด
ปราสาทหินพันยอดก็เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวมาสตูลแล้วต้องไม่พลาดนะครับ เป็น ปราสาทหินที่เป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ อยู่ กลางทะเลนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็อยากเชิญชวนนะครับมาเที่ยวจังหวัดสตูลนะครับ ก็มีอาหารอร่อยๆนะครับ เป็นอาหารที่สดใหม่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายนะครับ
ก่อนเดินทางต่อสู่เกาะตะรุการะ ชมความงามใต้ท้องทะเล และปิดท้ายด้วยการเดินเล่นที่ทะเลแหวกสันหลังมังกร โปรแกรมท่องเที่ยวใช้เวลาเพียง หก ชั่วโมง ในราคา แปดร้อย บาทต่อท่าน รวมบริการเรือหางยาวพร้อมชูชีพ มัคคุเทศก์ดูแลตลอดทริป อาหารกลางวัน เครื่องดื่มขนมผลไม้ แคนู ประกันการเดินทางและค่าธรรมเนียมอุทยาน ผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ททท.สำนักงานสตูล โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ โปรแกรมอาจเปลี่ยนแปลงตามสภาพน้ำขึ้นน้ำลง อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน